โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพูดถึงโอกาสในในการเป็นนักแข่งในลีกสูงสุดอ่าก็ สำหรับผมนะมีไม่กี่ข้อแต่สำหรับคนอื่นผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีละข้อนะครับผมจะเป็นหัวข้อใหญ่ๆอ่าอย่างหัวข้อแรกเลยนะ พื้นฐานในการเป็นนักแข่งในลีกในลีกนะไม่ใช่แบบเป็นอ่าเป็นทีมที่เราอ่าจับกันเองลงห้องซ้อมเป็นเป็นลีกที่แบบมีเงินเดือนเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็ ข้อแรกเลยนะครับ สำหรับตัวผมเลยนะน้องต้องต้องเก่งจริงๆต้องเก่งจริงๆนะครับผมต้องเป็นอ่าต้องเป็นคนที่แบบเป็นคนไม่ธรรมดาอ่าเป็นคนที่แบบมีมีอะไรเด่นในตัวอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยสิ่งเลยสิ่งแรกเลยที่ที่น้องควรจะทำได้แล้วน้อยคนที่จะทำไม่ได้ก็คือการเล่นหนึ่งสี่ ให้ได้สามสิบคิว เหมือนง่ายนะเหมือนง่ายนะแล้วบางคนอาจจะเอ้ยพี่มันยากไปหรือเปล่า ใครจะไปทำได้ก็ก็นั่นแหละ จะมีจำคนกลุ่มคนที่จำนวนน้อยๆที่ทำได้อ่านะครับ ทีมพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูทีมพี่ก่อน ทีมพี่ต้องส่งทุกสัปดาห์นะการเล่นหนึ่งสี่อ่า ให้ได้สามสิบคิวอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับอ่าวันนี้ก็ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษอย่างอย่าง <coughs> น้อง อ่ะน้องสต็อปอ่า นี่ก็เขาเรียกอะไรอ่าส่งแล้ว ใครไม่ส่งโดนหักตังค์นะเออหนึ่งสี่สามสิบคิวอันนี้น้องสต็อปนะครับ แล้วก็มีอีกเป็น อันนี้น้องใหม่อ่าน้องใหม่เข้ามาก็ต้องหนึ่งสี่สามสิบคิวนะพี่ให้ดู อันนี้ได้สาม สามสิบเอ็ดคิว ส่วนอันนี้น้องสายฟ้าอ่า อ่าน้องสายฟ้าอ่าน้องน้องสายฟ้านี่หนึ่งสี่ สามสิบสองคิวอ่าให้ดูคร่าวๆน้องดิว อ่า น้องดิวสามสิบคิวต้องส่งทุกสัปดาห์อันนี้พื้นฐานข้อแรก ที่สำหรับพี่นะ สำหรับคนอื่นพี่ไม่ทราบนะครับมาตรฐานในการหาเด็กหาคนไม่เหมือนกันอ่าของพี่มองว่าถ้าเด็กจะเข้ามาในลีกสูงสุด มีเงินเดือนเลยเนี่ย ต้องเล่นได้ขนาดนี้อ่า มันมีคนทำได้เออมันมีคนทำได้เราเราทำไม่ได้เราก็จะไปเอ้ยพี่มัน มันไม่ได้ว่ะมันยากนู่นนี่นั่น แปลว่าเรายังไม่พร้อม คนที่ทำได้เนี่ยเขามีความพร้อมไหวพริบดีความคล่องตัวสูงเออการลากหัวจังหวะในการเข้าไปเล่นอ่าจังหวะในการถอยอะไรอย่างเงี้ยเออเล่นคนเดียวได้อ่า เอาง่ายๆถ้าเล่นได้ขนาดเนี้ยถูกป่ะสี่คนเหมือนกันน่ะ เวลาเล่นทีมอ่ะมันจะเล่นง่ายขึ้นถูกป่ะทุกคนสามารถรับมือกับการ อ่าหนึ่งต่อหนึ่งข้างหน้าได้โดยที่แบบไม่ได้เข้าพวดไม่ได้เข้าผีผามอะไรเงี้ยการเข้าไปไฟท์แต่ละครั้งหนึ่งต่อหนึ่งมีโอกาสชนะสูงเพราะว่าน้องมาเล่นหนึ่งสี่มาบ่อยไงถูกป่ะอ่าอันนี้คือพื้นฐานข้อแรกนะครับผมส่วนพื้นฐานข้อที่สองสำหรับผมเลยนะฮะก็คือการสื่อสารอ่า ง่ายๆเลยสังเกตตัวเองนะครับ อ่าเราเล่นเนี่ยเราเงียบไหมอ่าจะมีคนที่พูดน้อย กับพูดเยอะอ่า พูดเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไร <laughs> กับอีกแบบหนึ่งแบบที่สามก็คือเป็นคนที่พูดเยอะอ่าพูดไปคิดไปวิเคราะห์ไปแล้วก็อ่าพูดดูแลเพื่อนด้วยอ่าพูดอ่าประเมินให้เพื่อนได้ด้วยอะไรเงี้ย ยังไงข้อที่สามหมายถึงว่า สมมุติว่าอ่า A ใน A เนี่ยเจอศัตรูแล้วอยู่ข้างหน้าสองคนอ่าใน A ก็พูดขึ้นมาเลยเอ้ยข้างหน้ามีสองคนนะ B B อ้อมขวาหน่อยอ้อมอ้อมขวาหน่อย C วาร์ปขึ้นข้างบนหน่อยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูค้ำข้างหน้าให้อะไรเงี้ยอันนี้คือแบบที่สาม คือเป็นคนที่สามารถพูดไปคิดไปประเมินไปวางแผนไปได้อันนี้หายากคนแบบนี้หายากนะเออเพราะงั้นคนที่อ่าเป็นแบบนี้ทีมพี่มีดิวอ่า มีทางด้านของคาราเมลอ่าสต็อป ส่วนน้องสายฟ้ายังเป็นเป็นประมาณว่าอ่ายังพูดน้อยอยู่แต่ว่าไม่ใช่พูดไม่พูดเลย กำลัง เปลี่ยนให้น้องสายฟ้าเขาอ่าพูดแล้วก็คิดไปอ่าอันนี้ยากนะเหมือนวิวัฒนาการอ่ะ พูดไปแล้วก็คิดไปประเมินไปดูเพื่อนดูการเล่นเพื่อนดูอ่าการเล่นของตัวเองด้วยลองสังเกตตัวเองไปเล่นเราไปเล่นทีมกับเพื่อนหรือว่าเรามีทีมอยู่แล้วลงห้องซ้อมอะไรลองลองสังเกตตัวเองว่าเป็นคนที่พูดน้อยหรือเปล่าเพราะงั้นถ้าอยากให้มัน advance ขึ้นอยากเก่งขึ้นอยากช่วยทีมได้เยอะขึ้นต้อง อ่าเล่นไปพูดไปคิดไปวิเคราะห์ไปให้เพื่อนได้ด้วยนะเออแล้วก็วิเคราะห์ให้ตัวเองได้ด้วยนะ อันเนี้ย <coughs> หายากอันนี้หายากมากฮะพื้นฐานข้อที่สองเนี่ย ทีมพี่ยังทำได้ไม่ครบทุกคนเลยเออยังได้แค่ ได้แค่สามคนเหลือคนหนึ่งก็คือน้องสายฟ้า ส่วนข้อที่สาม ข้อที่สามมันอาจจะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องในเกมนะครับมันเป็นเรื่องนอกเกมที่ส่งผลกระทบต่ออ่าในเกมอ่าก็คือเรื่องของ อ่าทางบ้านครอบครัวของเราต้องสนับสนุนด้วยนะเออพี่เจออ่าผู้ปกครองที่แบบไม่สนับสนุนเด็ก ก็เจอมาแล้วพอเรามีข้อหนึ่งข้อสองแล้วข้อสามเนี่ยมันไม่ได้ก็พังหมดเลยนะ เออพี่เจอน้องคนหนึ่ง มีข้อหนึ่ง มีข้อสองอ่าแต่ข้อที่สามทางบ้านไม่สนับสนุนนะครับก็ ไม่ได้ดึงเข้ามาไม่ได้ดึงเข้ามาในทีมอ่าพี่เคยจ้องจะดึงหลายคนนะพี่บอกมาก่อนแล้วแล้วทักไปคุยหลายคนแล้วด้วยนะครับผม ก็พี่เอาคนที่พร้อมที่สุดเอาคนที่มีสามข้ออ่าทางบ้านสนับสนุนอ่าในในหมวดของทางบ้านสนับสนุนเนี่ย ก็มีเรื่องของการพนันด้วยต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันส่งส่งผลกระทบต่อการแข่งอ่าเล่นสล็อตเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้นะ สมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะเงินเดือนมาปุ๊บเอาไปปั่นสล็อตหมดแล้วส่งผลกระทบไม่มีเงินกินทั้งเดือนเนี่ย ต้องยืมคนนั้นยืมคนนี้ กลายเป็นว่าเวลาเล่นเนี่ย มันจะพะวงไงเออมีหนี้มีสินถูกว่าสร้างหนี้ให้ตัวเองแล้วก็ไปปั่นทำให้เสียแบบสุขภาพจิตอ่า ได้ก็ดีไม่ได้ก็แบบ กระวนกระวายเวลาแข่งเวลาอะไรเงี้ย อ่าเวลาเพื่อนพูดเพื่อนถามอะไรอาจจะแบบมีเออเออนิดนึงเออสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอันนี้มันส่งผลอ่า ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมในเรื่องของการเล่นการพนันเพราะงั้นสองเรื่องนี้เวลาพี่ดึงคนนะพี่จะเช็คก่อนเลยว่า <coughs> พ่อแม่สนับสนุนไหม เราเล่นการพนันไหมก็จะไปถามคนรอบข้างอ่ะเพราะงั้นต้องไม่ยุ่งอ่ะกับอ่าการพนัน แล้วก็ในหมวดข้อที่สามก็จะมีเรื่องของยาเสพติดอันนี้ห้ามเลยเพราะว่าในกฎการแข่งขันมันก็ไม่ให้มีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของอ่ายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นพวกกัญชาเพราะงั้นในพื้นฐานสามข้อใหญ่ๆเนี่ยถ้ามีข้อหนึ่งข้อสองแล้วข้อสามไม่มีเนี่ย หรือพ่อแม่ไม่สนับสนุนหรือติดยาเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือติดการพนันก็ไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับพี่มีแค่สามหัวข้อใหญ่ๆนะสำหรับน้องๆที่ถามเข้ามาว่าพี่ พี่เอ็กซ์จะใช้วิธีอะไรในการหาคนดูคนอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมส่วน ท่านอื่นหรือคนอื่นพี่ก็ไม่ทราบในการดูน้องนะครับนะ ทุกคนที่พี่ดึงมาพี่ก็จะดูแล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ <coughs> แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยนะ อย่างสมมติยุค exp เนี่ย ตอนนั้นน่ะพี่ทำทีม exp ตั้งแต่ ทัวร์นาเมนต์แรกที่ที่มีแข่งอ่ะพี่ลงแข่งใช่ไหม พี่ดึงคนพี่มีพี่ดึงโอ๊ตมา โอ๊ตนะนะแต่ว่าตอนนี้ไปทำงานที่อิสราเอลละ นะครับคนที่สองเป็นหอยสังอ่าหอยสังพี่เจออ่าน่าจะช่วงน้อง test clan หรือ test ทีมสักอย่างแล้ว เจอน้อง อ่าน้องเป็นคนที่แบบเล่นคนเดียวได้อ่าตอนนั้นอ่ะพี่เลยดึงเข้ามาหอยสัง คนที่สามเป็น คนที่สามอ่ะ ก็คือยังยังปรับ ยังเปลี่ยนไปเรื่อยยังมีผู้หญิงก็ยังมีน้องฟ้าฟ้าอ่าน้องดีมบูอ่าตอนนั้นดีมบู แล้วก็มีทางด้านของ <coughs> คาราเมลนี่มาที่หลังคาราเมลอ่ะอ่า มีใครอีกนะแล้วก็มีน้องปุ้นอ่า น้องปุ้นเนี่ย อ่าเป็นทางด้านของน้องวิวก็คือน้องหอยสังอ่ะเป็นคนเจอน้องอ่าเป็นคนเจอน้องปุ้นนะแต่ว่า อ่าตอนนั้นน้องอายุน้อยแล้วก็พี่ก็ลังเลอยู่ พี่ก็ไม่รู้ว่าน้อง เล่นเก่งไม่เก่งพี่เรียกน้องมา test แล้วน้องแม่งโอ้โหโชว์ตึงมากน้องปุณตอนนั้นอ่ะ ก็ตัดสินใจอยู่ช่วงหนึ่งว่าจะรับน้องเข้ามาดีไหมเพราะว่าน้องก็อายุไม่ถึงแต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ห้ามนะเรื่องของอายุนะฮะ จนน้องปุณไปได้ เอ็ม วี พี ที่ทางด้านของอ่ารายการ Southeast Asia เออ ได้แชมป์ตอนนั้นเรา exp ได้แชมป์เอเชียมาแล้ว น้องปุณได้ เอ็ม วี พี แต่ว่าเหมือนเขาไม่ขึ้น เอ็ม วี พี ให้เพราะว่าน้องอายุไม่ถึงเออ พี่ก็ตัดสินใจเอาน้องมาตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ได้แข่งยาวเลยอ่าก็จะมีตอนนั้นก็จะมีอาจจะข้ามช่วงไปนะอาจจะมี อ่า ตอนนั้นมีน้องหอยสังมีคาราเมล มี xpension มีปุนก๊อตอ่าตอนนั้น ที่ไปคว้าแคปแชมป์เอเชียนะก็ประมาณนี้นะครับแต่ละคนยุคนั้นอ่ะที่พี่ดูอ่ะพี่จะดูเป็นค่าความเสียหายเฉลี่ยยุคนั้นมันมันไม่มีระบบชุบอ่าพี่ดูคนที่ค่าความเสียหายเฉลี่ยเกินพันห้าพันหก อ่า ยุคนั้นไม่มีชุบนะ คือตายก็รอเริ่มเกมใหม่เลย แต่ว่ายุคนี้มันมีระบบชุบเข้ามา เพราะงั้นค่าความเสียหายเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน สำหรับนักแข่งนะ อยู่ที่ สามพัน เลยนะครับผม ก็แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยนะ ที่ที่พี่ดูที่พี่คัดคนเนาะ เออ ก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็ตัวเลขโปรไฟล์ของเราก็มีผลนะ อย่างน้องคูก้าเนี่ยพี่ก็ดูโปรไฟล์มานะ เออ น้องก็มีข้อดี แบบที่คนอื่นไม่มี อ่า ตอนนี้น้องก็อยู่ในลีกแบบสูงสุดละ เออ แล้วก็ได้ได้อยู่ทีม ซี จี ด้วยนะครับ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับใครบางคนที่แบบ เอ้ย บางคนแบบ พี่ แค่ยิงคนหนึ่งสองคนผมไม่ไหวเลยนะครับ ต้องฝึกไปเรื่อย เล่นไปเรื่อย หาเทคนิคให้ตัวเองเรื่อยๆ อ่ะ อันดับแรกเลย อ่ะ เอาชนะยังไงให้ได้ หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย เอาชนะให้ได้ก่อน เออ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งเราชนะได้เนี่ย คราวนี้เริ่มเป็นสองหนึ่ง อ่า หนึ่งต่อสองเราเอาชนะได้ไหม เออ ถ้าไหว ถ้าหนึ่งสองไหวนะครับ เป็นแบบ อ่า ห้องสร้างใช่ป่ะ เอ่อ ที่แบบพี่สร้างอยู่ตอน live stream อ่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง อะไรเงี้ย เราลองไปเล่น rank ดู เราจะเก่งขึ้นเลยนะครับ เพราะงั้นอย่ายอมแพ้เด้อ ถ้าอยากจะเป็นนักแข่งนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเป็นเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ พวกนี้เล่น เล่นเอาที่เราสนุก อ่า เล่นเอาที่แบบเราไหวไม่ต้องไปฝืนมากนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแข่ง อันนี้เป็นห้องซ้อม ห้องซ้อมที่พี่ อ่า ห้องซ้อมฟรีสำหรับน้องๆที่มีทีมแล้วแบบ ไม่ได้มีค่าสมัครอะไรเงี้ย บาง บางห้องใหญ่ๆ ห้องมุมสูงอะเขาเสียค่าสมัครใช่ปะ เดี๋ยวพี่จะ จะกลับมาเปิดเร็วๆนี้ อ่า ทุกคนสามารถ อ่า ลงห้องได้ เออ เนี่ย อาจจะไลฟ์อยู่แล้วพี่จับทีมให้อย่างเงี้ย เจอคนเก่งหนึ่งคนรวมกันได้สี่คนเนี้ยปุ๊บ แล้ววันหนึ่งพี่เปิดห้องอย่างเงี้ย ทักเข้ามา เออ ลองขอซ้อมได้นะครับ เราก็มา ไม่ ไม่จำเป็นต้องไปเริ่มแบบ อ่า ห้องซ้อมที่แบบ อ่า เขาเรียกอะไร เสียค่าสมัครเยอะอะไรเงี้ย ค่อยๆเล่น ค่อยๆ ค่อยๆลงห้องไปทีระดับไปเรื่อยๆ เอา เอาห้อง ห้องซ้อมฟรีมีก็ลงห้องซ้อมฟรีไปก่อนอะไรเงี้ย เก็บประสบการณ์เรื่อยๆนะครับ มันไม่ได้เก่งภายในวันเดียว ทีมพี่ก็ยัง <laughs> ทีมพี่ขนาดมีนักแข่งที่แบบเก่งนะ แต่ว่าก็ยังทำผลงานได้ไม่ดี มันมีปัจจัยหลายอย่างครับตอนเนี้ย อย่างการ เอ่อ เมืองที่เราลงด้วย เลือกจุดเล่นด้วยหลายๆอย่าง พี่ดิว ลงได้ลงได้ เออ ใครมีทีมอ่ะ เดี๋ยวทักพี่มาได้เลย ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องเก่ง มันคนเราไม่ได้เก่งภายในวันเดียวนะ ต้องขยัน ถ้าเราไม่ได้เป็นเมสซี่เราก็ต้องเป็นแบบโรนัลดินโญ่ เอ้ยไม่ใช่ โรนัลโด อ่า ก็ต้องขยันฝึกซ้อมเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ